สวัสดีครับพบกับ realme 9 4G นะครับรุ่นนี้เน้นกล้องกับหน้าจอเป็นหลักเลย โดยกล้องเนี่ยเข้ามากับ ISOCELL HM6 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ใหม่ล่าสุดของ Samsung นะครับแต่ถูกใช้บน realme ก็ว่ากันไปเนาะตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้มากับจอ Super-AMOLED 90Hz 6.4 นิ้ว การแสดงผลไม่ผิดหวังนะครับคมชัดสว่างแล้วก็เหมาะกับการเล่นเกมดูหนังอะไรอย่างนี้นะครับมุมมองการแสดงผลดีมากๆนะครับทัชลื่นแล้วก็แน่นอนว่าจอเรียบด้วยนะครับขอบเครื่องค่อนข้างบางทีเดียวนะครับแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 นะครับสแกนนิ้วย้ายไปอยู่บนหน้าจอแทนเนาะแล้วก็เรื่องของฝาหลังบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ที่ได้มาคือสีขาว Stargaze White นะครับแล้วก็มี Sunburst Gold ที่เป็นสีหลักนะแล้วก็มีสีดำอีกสีหนึ่งสวยนะครับบอกเลยว่าฝาหลังเป็นสวยกว่า realme 9 Pro ซะอีกนะครับ ส่วนกล้องก็จัดมา 108 ล้านพิกเซลแบบ Triple Camera นะครับ ระบบมากับ Android 12 ครอบด้วย realme UI 3.0 ซึ่งการใช้งานเนี่ยเหมือนกับ realme 9 Pro Plus ที่เคยรีวิวไปนะครับ รวมถึงรุ่นท็อปด้วย ดังนั้นการใช้งานต่างๆเนี่ยแทบไม่ต่างกันนะครับ ก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องซอฟต์แวร์ต่างๆ เหมือนกันทุกอย่างครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน โดยสเปคเนี่ยเขามากับ Snapdragon 680 4G นะครับ ตัวเดียวกับ Realme 9i เลย ส่วน RAM เนี่ยจะมี 2 เวอร์ชันก็คือ 6 GB กับ 8 GB นะครับ แล้วก็มี RAM Extension ให้ มาต่อกับกล้องครับ รุ่นนี้มากับกล้อง 108 ล้านพิกเซลนะครับ มี Ultra Wide กับ Macro ให้ โหมดการใช้งานต่างๆ เหมือนกับ realme อื่นๆนะครับ ก็มีโหมดปกติครับ ถ่ายภาพ AI นะครับ Ultra Wide มีครบนะครับ ส่วนซูมจะเป็นแบบ crop zoom นะครับ 3 เท่า แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆ ให้เลือกใช้งานตามปกติ รวมถึง Ultra Macro ที่เอาไว้ถ่ายภาพใกล้ระยะประชิดแบบนี้นะครับ มีวิดีโอสามารถถ่ายได้สูงสุด Full HD นะครับ ด้วยข้อจำกัดทางชิปประมวลผลนะครับ ก็เสียดายนะ แต่ก็มีโหมด Pro ให้ใช้งานเช่นเดียวกัน มีโหมดอื่นๆด้วยนะครับ อย่างโหมด Pano อย่างโหมด Tilt Shift ก็มีให้ใช้นะ ภาพถ่าย indoor ก็ถือว่าทำได้ดีครับ จริงๆ รุ่นนี้เก็บรายละเอียดค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เวลาเราถ่ายรูปเนี่ย สีสันออกมาก็นั่งสดนะครับ ตามสไตล์ของ realme เอง Ultra Wide ถือว่าคุณภาพดีนะครับ 8 ล้านพิกเซลถ่ายในที่แสงแบบอย่างเงี้ยสบายๆนะครับ แล้วเก็บรายละเอียดเรื่องสีสันอะไรต่างๆ ได้ดีด้วย รวมถึง HDR เรื่องสีสันอะไรต่างๆเนี่ยยังถ่ายต้นไม้ก็ไม่เวอร์จนเกินไป ถ่าย Ultra Macro ออกมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ เอาไว้ลงโซเชียลได้ อันนี้คือภาพซูม 3 เท่าเป็น crop zoom นะครับ 108 ล้านก็ยังเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีเช่นกัน ผมถ่ายลองถ่ายกลางคืนโดยใช้เป็นฟิลเตอร์นะครับ ก็ถ่ายออกมาได้ mood and tone ค่อนข้างจะแปลกนะครับ คืออันนี้ก็เหมาะกับการใช้งาน ที่เราอยากต้องการแบบ ให้ mood and tone ภาพมันเปลี่ยนไปนะครับ เช่นเราถ่ายอาหารเนาะสีสันมันสดมากนะครับ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะชอบอยู่ สรุปแบบสั้นๆนะครับกับ realme 9 4G ก็เหมาะกับคนชอบมือถือจอสวยนะครับ กล้องทำได้ดีครับ แต่ก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับ ถ้าใครต้องการ 5G ผมแนะนำว่าเล่น realme 9 Pro 5G นะครับ สเปคจะดีกว่านี้แล้วก็รองรับ 5G ด้วย ส่วนกล้องเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะนะต้องบอกไว้ก่อน เสียดายชิปประมวลผลเหมือนกันเนาะ ก็ราคาอยู่ที่ 7,999 บาทกับ 8,999 บาทนะครับ กับรุ่น RAM 6 RAM 8 ซึ่งหน้าร้านเนี่ยจะขายแต่ RAM 8 นะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ